โอ้ยทาง โอ้ยหลุมหลุมโอ้ โอ้ยโอ้โหแคบ ชันมาก เสียละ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  นี่ว้าว สวยมาก สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องAR Aoei ไป let's go วันนี้เราจะไปดอยผาฮี้นะครับผม ดันกันหน่อยไหมครับพี่ พี่เมียวเองลอยน้อง นี่เราก็จะไปผาฮี้ครับเราออกมาจากเมืองเชียงราย นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะไปขึ้นดอย รอดไม่รอดรอดไม่รอด โอ้ยพี่เขาไม่รอเลยเว้ย รอด้วยครับพี่ เราจะไม่ขี่ไปนะครับเราจะค่อยๆไปกัน ไปกันครับพี่ Let's go มาถึงตรงนี้ก็ จะถึงทางขึ้นเขาละ อากาศโคตรเย็นดูสองริมข้างทางคุณผู้ชม มันจะมีอะไรดีไปกว่านี้ไหมครับ ถามหน่อย ชมบรรยากาศไปนะครับผม ลืมบอกไว้ทุกคน อันนี้เรามาทางดอยตุงนะครับแต่เราจะไม่ได้แวะดอยตุงเลย เราจะดิ่งขึ้นผาฮี้ ถึงเวลาตื่นเต้น โคตรตื่นเต้นนะคุณผู้ชมตอนนี้ จะเก็บแม่งทุกดอยเลย ลุย ตามทางนี่ไม่มีป้ายเลยนะคุณผู้ชม นี่ผมแบบขี่มาแบบ สุ่มดุ่มอ่ะ แค่ศึกษาเส้นทางตอนก่อนจะออกมาแค่นั้นเลย นี่จุดชมวิว จุดที่2นะ อากาศดีมาก ทางเริ่มลำบากแล้วคุณผู้ชม กว่าจะมาถึงตรงนี้นี่คือไม่มีป้ายเลยนะคุณผู้ชมตอนก่อนหน้านี้ นี่คือป้ายแรกเลยนะที่แบบมันมีทางว่าไปบ้านผาฮี้ ทางนี่เอาเรื่องแล้วนะ ดูดิครับคุณผู้ชม โอ้โห สั่นเป็นเจ้าเลย โอ้ยเสียวมาก แต่บรรยากาศสุดๆ ข้างหน้าอะไรวะทหาร สวัสดีครับคุณทหาร โอ้พี่ไบเกอร์เต็มเลย แวะช้างมูกันสักหน่อยนะครับ
ช้างมูบแปลว่าอะไร
แปลว่าช้างมีน้ำมูก
ช้างมูบแปลว่าช้างหมอบ
ช้างมูก
แม่ช้างมูบแปลว่าช้างหมอบ นี่
เอะ
นี่ช้างมูบแปลว่าช้างหมอบ ผมเข้าบ้านผีสิง
ใคร
อย่างวะ ก็คือแปลงทางขึ้นให้มันตรงมาเลยแบบได้คะ
ฮะ
แปลงทางขึ้นให้มันตั้งซื่อมาเลยแบบได้คะ นี่ก็ต้องคดไปคด
อุ้ย นี่ไงหินตรงนี้ไงคุณ ว้าว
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 ยอด สวย สวยเนาะ
สวยไหม
สวย
หมายถึงเขา
สวย
<laughs>
นี่ตรงนี้เป็นหา
ฮะ
ตรงนี้เป็นหา
อะไร ว้าว สวยมาก เป็นสนามกอล์ฟเลย ตรงนู้นนะ
ไหน
ดู เขานั่งดิบกาแฟกัน อย่างฟินนะ เรานั้นได้ที่ตรงนั้นนะ นั่งมั่งนั่งชงมั่งละ
ชงกาแฟ
ชงเหล้า แฮ่ ไปกันต่อครับคุณผู้ชม หลังจากเราแวะดอยช้างมูกโอ้ยบรรยากาศดีมาก คุณจะโดนอะไรไหมเนี่ย สวัสดีครับคุณพี่ทหาร อ๋อ ผมจะไปเลือกตั้งครับ หยอกหยอกหยอก ขอบคุณนะครับ
ไม่แพ้เหรอ
นี่เราขี่ล้อมาดอยช้างมูกก็จะเป็น เส้นชายแดนไทยพม่านะครับ ยาวๆเลยเนี่ยเห็นรั้วไหมครับ นี่เราขี่อยู่ ขอบชายแดนไทยนะครับ ซ้ายไปก็จะเป็น ประเทศพม่า แต่สวยครับ อากาศเย็นมาก ผมขี่รถมาไม่มีเหงื่อนะ อากาศของวันนี้ อากาศดีมาก แต่ทางน่ากลัวมากครับทุกคน อันตราย อันตรายมากๆ ไป จะถึงแล้ว น่าจะอีกไม่ไกล ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างๆเลยนะครับ เย็นมาก สูงมาก
กาแฟผาฮี้อยู่ทางขวา
แต่ตรงนี้ทางแคบมาก ชันมากๆนะ ในกล้องอาจจะไม่ชันนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าในกล้องชันไหม แต่ว่า ของจริงชันมากๆ แคบมากๆ ใครที่ไม่ชำนาญนี่อันตรายมาก โดยเฉพาะผม เอ้ย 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 จะหลุดโค้ง เฮ้ย เสียว เสียวเว้ย ผ่านไปได้โค้ง โอ้ย โอ้โห แคบ ชันมาก เสียละ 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 นิดเดียว
ทางแคบมาก
<laughs> คุณบ่นอะไร ไป โอ้โล่ง ผ่านตรงนี้ได้ก็ เบาหน่อยครับ สวัสดีครับ ไลวี่แวว เห็นไฟแล้ว Let's go โอ้ยทาง โอ้ยหลุมหลุมโอ้ ให้ตายเถอะ เอ๊ะ เป็นละคอเป็นละคอ ถึงแล้ว เย้ โอ้ ขาสั้น อันตรายมากนะผู้ชมอย่าทำตามเลย <laughs> วิวจุดแรก ว้าว สุด โอ้หายเหนื่อยหายกลัว
ว้าว
รอดตายไม่ได้ไงเนี่ยกู
แล้วผมมันก็แดะเป็นเป็ดเลยนี่กูผมกูเนี่ย
ร้านแรกเราก็มาร้านกาแฟผาฮีนะครับนะดูวิว สุโคย สวยไม่สวยดูเอานะคุณผู้ชม อย่างชิวผู้ชมนั่งกินข้าว เอาจริงๆผมนั่งกินทั้งวันยังได้นะนั่งอยู่ตรงนี้เฉยๆ เขาบอกกาแฟผาฮี้ขึ้นชื่อเลย นี่อีกคนหนึ่งกินโกโก้ ผมกินมอคค่า <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูวิวอื่นๆต่อครับ Go
ว้าว
อาหมี
เออ น่าจะใช่ โห นี่มันหมู่บ้านกลางหุบเขาแบบ นี่มันหมู่บ้านกลางหุบเขาชัดๆเลยนะ
และอีกเจ้าหนึ่ง
ดิ
แต่ว่ามันจะสั่ง
โห ดูดิ แล้วแบบโดยรอบคือ ภูเขา ไปมา ยุ่งอะไรนุชกูนอนอยู่
สวยจัดๆนี่ร้านที่ใครๆก็ต้องมา มือแล ถูกว่ะชื่อ มือแล บรรยากาศก็เอาง่ายๆละคาเฟ่ที่ผาฮี้ผมว่าสวยทุกร้าน อ๋อ ชิวไปอีก
ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทาง
ไหนน่ารักนะ
นี่ไอ้นะ เปลี่ยนนะเอาอันนี้ไหม ลองอันนี้นะ
ได้ ได้ นี่ ของจริง นะ ของจริงผมไม่อยากกลับ อยากจะอยู่ทั้งวัน
ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลี ไอ้สมไอ้คำไอ้ มี ไอ้สมไอ้มี
หากทุกคนดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เราจะไปดอยไหนกันต่อแล้วรอติดตามกัน EP หน้านะครับขอบคุณมากครับ